สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินพามาชมกับรถยนต์ Honda City นะคะ รถยนต์ปี 03 ค่ะ คันนี้ราคาถูกมากเลยนะคะ 59,990 บาทค่ะทุกท่าน เอกสารครบด้วยนะคะ ภาษีปี 65 ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ราคาถูกๆเบาๆค่ะ ทรงสวยแม็กสวยนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างหนึบๆ แอร์เย็นค่ะ มีแอร์แบ็กนะคะ นี่นะคะ สีมีตำหนิค่ะทุกท่านต้องไปอาบน้ำกันใหม่นะคะ หรือจะทำบางชิ้นก็ได้นะคะ ถ้าทำแค่ชิ้นเดียวก็หลักพันเท่านั้นนะคะทำสี ภายในค่ะ เกียร์ออโต้7สปีดนะคะ มีแอร์แบ็กสามารถขับทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ ใช้น้ำมันล้วนนะคะคันนี้ เรื่องขับขี่ไม่มีปัญหาค่ะ มีตำหนิตามรูปเท่านั้นนะคะ สนใจ 59,990 บาท ติดต่อดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ รถอยู่แถวสมุทรสาคร เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าค่ะ ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ